ล่าสุดคือบางแสนเขาทำเรื่องอีกแล้วแม่ คือเราไปดูรีวิวในตอตอคนมาร้านนี้อย่างเยอะ เขาจะเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านนะฮะ feel แบบ homey homey และกับข้าวแต่ละอย่างคือน่ารักมากประมาณ100กว่าบาท200อะไรแบบเนี้ยอย่างที่เราสั่งมาลองวันนี้นะฮะก็คือกดตามเมนูที่เขาบอกกันเลย ตัวแกงคั่วปูไข่ก็คืองานดีมาก เขาจะใส่ปูไข่มาประมาณ 2 ตัวนะทุกคนแต่คือไข่มาอย่างแน่น และน้ำแกงคั่วก็คือมงลงไปเลยค่ะ แกงเหลืองปลาอินทรีนี่คือต้องสั่ง เขาจะใส่เป็นตัวไข่ปลาเรียวเซียวกับยอดมะพร้าวมาแบบนี้นะฮะ มีความไข่ปลาระเบิดในปากคือแซ่บ ตัวหมูผัดกะปินี่เขาก็จะมีเป็นเครื่องเคียงมาให้เราคลุกแบบนี้ บีบมะนาวไปหน่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือฟินสุดๆ และใครเคยเห็นหมึกไข่ทอดน้ำปลาไซส์นี้มั่ง โอ้โห ความไข่เขาก็คือไข่ทุกตัวจริง เคี้ยวไปตรงไหนกัดไปตรงไหนก็คือเจอไข่หมดเลย และเมนูนี้ทุกรีวิวคือเสียงเป็นเอกฉันท์มาก ปลาดุกฟูผัดพริกขิง จะมีความกรอบเบาๆ หอมเครื่องพริกแกง แต่ละอย่างก็คือเป็นเมนูเบิ้ลข้าวทั้งนั้น กุ้งทอดเกลือเขาก็งานดีนะฮะ เสิร์ฟมาประมาณ 3 ตัว ไซส์ก็คือกำลังกินเลยไม่เวอร์วังเกิน ความมันของหัวนี่ไม่ต้องพูดถึงดูดกันซวบซับซวบซับ กับข้าวที่นี่จริง ๆเขามีให้เลือกเยอะนะฮะ ทั้งส้มตำยำอะไรก็คือมีหมด เปิดเมนูให้ดูนี่ราคาแต่ละอย่างก็ประมาณนี้เลย ใครที่อยากตามไปลองนะฮะ เขาจะชื่อร้านครัวบ้านนุ้ยจะอยู่ที่บางแสนสาย 2 ซอย 15 ใครไปไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ วันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะ bye bye